นี่นะครับ สภาพของของเก่าเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะยางแตกร่อนนะครับหมดสภาพเสื่อมสภาพแล้วอันนี้ของใหม่ ดีๆเลย สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับหวังจากเซียนรถ Channel นะครับวันนี้เรามี trick ดีๆนะครับในการ DIY ดูแลรักษารถนะครับมาให้ท่านได้รับชมกันก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นยางรีดน้ำขอบกระจกนะครับเป็นของตัว Ford Ranger นะครับ ตัวนี้ก็คือมีการเสื่อมสภาพนะครับเนื่องจากโดนแดดโดนฝนโดนอะไรนะครับมันก็จะมีตัวยางเนี่ยมันจะแตกกรอบนะครับแล้วก็ภายนอกเนี่ยจะสีซีดก็ทางเราเนี่ยก็ทำการเบิกนะครับจากศูนย์มาเลยนะของใหม่เอี่ยมนี่บาร์โค้ด สี่เส้นเลยนะครับสี่เส้น ตัวนี้ แล้วก็อุปกรณ์นะครับที่จะใช้ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการถอดนะครับก็คือใช้เจ้าตัวนี้ดอกจันนะครับน่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบนะตัวนี้แล้วก็เป็นตัวงัด ตัวงัดขอบยางตัวนี้ออกมานะครับ เราจะเริ่มทำการถอดน็อตนะครับอยู่ที่ตรงประตูด้านนี้นะฮะ ออกก่อนแล้วก็ค่อยงัดขึ้นมานะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะครับเรามาเริ่มจากการถอดน็อตนะครับตรงด้านข้างประตูตรงนี้นะฮะตรงด้านหลังยางรีดน้ำนะครับก็จะเป็นตัวดอกจันนะครับใส่เข้าไปนะครับ ถอดออกก่อนนะครับตรงส่วนนี้ พอถอดแล้วมันก็จะดันตัวมันขึ้นมานิดนึงนะฮะ นี่น็อตตัวเล็กๆนี้นะฮะเก็บให้ดีนะฮะหายากนะ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการงัดเจ้าตัว ขอบกระจกด้านตัวนี้นะฮะขึ้นมานะครับโดยงัดจากทางปลายนะครับ นี่เราดึงขึ้นมาเนี่ย มันก็จะง้างละนะนี่ดึงขึ้นมาได้เลย นะฮะตัวนี้ ง่ายๆนะฮะ ตัวนี้จะมีกิ๊บแค่ตัวเดียวนะครับอยู่ด้านด้านปลายนี้นะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นเอ่อเป็นร่องนะครับที่มันบีบให้แน่นแค่นั้นนะครับจะมีกิ๊บแค่ตัวเดียวแล้วก็ใช้น็อตยึดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด ตามร่องนี้ซะนะครับ อันนี้ไม่ต้องถอดตัวกระจกมองข้างนะครับสบายดีเหมือนกัน คราวนี้เรามาลองเทียบกันเลยนะฮะนี่ของเก่ากับของใหม่นะนี่นะฮะของเก่าของใหม่อันนี้ของแท้ศูนย์เลยนะด้านหน้าซ้ายนะครับ นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย นี่นะครับ สภาพของของเก่าเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะยางแตกร่อนนะครับหมดสภาพเสื่อมสภาพแล้วอันนี้ของใหม่ ดีๆเลยเนี่ย ดูนะสภาพ ตัวล็อกเนี่ยก็ยังอย่างที่บอกนะฮะก็ยังมีตัวล็อกด้านนี้ตัวหนึ่งนะ นี่ ตัวล็อกนะฮะ อันนี้ของใหม่นะตัวล็อกแล้วก็มีรูน็อตนะครับ อันนี้แท้ศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวมาใส่กัน ในการใส่นะครับเราก็ ยัดเข้าไปด้านหน้าก่อนนะฮะให้เข้าไปในร่องตัวกระจกนะครับ ให้เข้าไปที่กระจก มองข้างก่อนนะฮะ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ดูท้ายนะฮะดูท้ายดูรูให้ตรงกันนะฮะ ดูด้านท้ายเนี่ย พอรูรูตรงกันด้านนี้เสร็จเนี่ยก็กดลงไปนะฮะ ดูให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมีตัว ตัวกิฟนะฮะ อยู่ด้านหลังเนี่ย เราก็ต้องดูกิฟให้ตรงกับรู นี่นะเห็นกิฟนะเนี่ยกิฟ เราก็เอาให้ตรงกับรูนะฮะให้รูด้านด้านในเนี่ย ดันเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะฮะนี่ อ่า กิฟก็จะตรงละ อันนี้เราก็กดลงนะฮะ ทำการกดลงแล้วก็ดันเข้านี่ ดันเข้าอันนี้ก็จะแนบแล้วนะฮะแล้วคราวนี้ก็จะขันน็อตเข้าไปนะฮะที่ด้านหลัง โดยจะบอกว่ารุ่นนี้นี่ง่ายมากเลยนะ ง่ายกว่าตัว ซี อาร์ วี นะฮะตัวนี้ เอาแค่ตึงมือนะครับอันนี้ นี่ เป็นไงเรียบเนียนสนิทเลยนี่เรียบชิด นะเห็นไหม สวยงามนะครับ ของใหม่เอี่ยม เดี๋ยวมาดูประตูหลังกันบ้าง มาในส่วนของประตูหลังนะครับในส่วนของประตูหลังเนี่ยเราก็เวลาเลือกซื้อนะฮะเลือกซื้อให้ตรงรุ่นนะครับในรุ่นของสี่ประตูเนี่ยตรงด้านนี้มันจะมีโค้งเว้าขึ้นมานะครับเนี่ยมันจะมีโค้งเว้าขึ้นมานะ เวลาเลือกซื้อท่านต้องเลือกซื้อให้ตรงรุ่นไม่งั้นเดี๋ยวใส่ไม่ได้นะครับอย่าคิดว่ามันตรงนะตรงนี้มันจะมีเว้าเล็กเล็กน้อยนะฮะเวลาถอดน็อตเนี่ยน็อตจะอยู่มุมนี้นะสำหรับประตูหลังนะครับถอดน็อตออกมาก่อนแล้วก็งัดทางด้านนี้เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ นี่นะฮะน็อตเขาจะอยู่ด้านนี้นะครับ เราก็ขันเหมือนด้านหน้าเลยนะฮะ ขันออกมาเหมือนด้านหน้าเลย นี่หลุดออกมาแล้วเราก็เก็บน็อตดีๆเช่นเดิมนะฮะ เวลาถอดก็ดันเหมือนด้านหน้านะครับ เราก็ทำการดันนะฮะออกมา นิดนึงแล้วก็ดึงขึ้นนะฮะนี่ หลุดง่ายนี่นะฮะเป็นกิ๊บเหมือนกันนะครับกิ๊บเสียบแค่นั้นเองนะฮะ แล้วทำความสะอาด เวลาใส่ก็เช่นเดิมนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นเสียบทางด้านนี้แทนนะฮะเสียบทางด้านนี้ลงไปนะฮะมันจะมีช่องเว้าให้นิดนึงนะ ก็ดูกันดีๆเสียบเข้าไปให้พอดีนะฮะแล้วเราก็ค่อยๆดู ตรงช่อง ของตัว กิ๊บนะฮะ ให้ตรง แล้วค่อยกดลงมานะครับจะได้ไม่เสียรูปของเจ้าตัวนี้ พอล็อกมันตรงเนี่ยมันกดลงมามันจะล็อกไปโดยปริยายนะฮะ แล้วเราก็ขันน็อตนะครับ เก็บงาน อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวในการเปลี่ยนเจ้ายางรีดน้ำขอบกระจกนะครับเจ้า Ford Ranger นี่เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทำยากไหมก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนยังไงเนี่ยก็สอบถามกันมาได้นะครับที่เบอร์ผมก็ได้ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับหรือว่าที่ ไลน์ แอดเราแอดเซียนรถนะครับผมยินดีพร้อมให้คำตอบทุกท่านนะครับ ตัวเนี้ยก็ ถ้าหากว่าทำเองได้ก็สามารถประหยัดค่าแรงไม่ว่าจากศูนย์หรือว่าจากร้านข้างนอกนะฮะ แล้วก็ตัวอะไหล่เนี่ยถ้าเราสั่งเองยิ่งถูกนะครับก็สามารถซื้อได้ตาม ที่ขายออนไลน์ทั่วไปนะฮะตัวนี้ประมาณ สองพัน นะฮะ สองพัน สองพัน กว่าๆแต่ว่าถ้าไปเบิกศูนย์ก็จะแพงกว่าแล้วก็จะโดนค่าแรงอีกนะฮะถ้าทำเองได้ก็จริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมก็ทำคันนี้เป็นคันแรกเหมือนกันนะครับตัว ซี อาร์ วี ทำยากกว่าเพราะตัว ซี อาร์ วี กิฟเยอะกว่าเยอะเลยนะฮะแม้ว่าจะไม่มีน็อตอย่างนี้ก็ตามนะครับเขาก็เลยใช้กิฟเยอะกว่านี้ก็ยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูแล้วก็ชอบกันก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเซียนรถ Channel และเดี๋ยวผมจะนำวิดีโอดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันในการ ดี ไอ วาย ง่ายนิดเดียววันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ